แล้วผมจะปิดท้ายอันนี้ มันกำลังฮือฮากันในสื่อสังคมออนไลน์
อา
ลักษณะคือมีการแชร์สินค้าคล้ายกับทอง
ค่ะ
ร้านทอง TikTok ดัง ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะท่านผู้ชมอย่าไปโยงอะไร ก็ปรากฏว่าลักษณะมันคล้าย แต่ผมก็คิดว่ามันคนละประเด็นนะ
อืม
แต่มันก็มีการคล้ายถึงขนาด5 บาทหรอ
ค่ะ คือมันเหมือนกันมากเลย แต่ว่ามันไปถูกขายอยู่ในแอปซื้อของออนไลน์ที่จีน มีตั้งแต่ราคา 1 หยวนไปจนถึง 0.8 หยวน ก็คือประมาณเหมือนแบบ
นั่นคือดอกกุหลาบทองคำ
5 บาท
1 ถึง 0.8 หยวนเหรอ
หรือถ้าเป็นตุ๊กตาเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ ที่มันเหมือนกันมากเลยอ่ะ ก็ประมาณ 593 บาท แล้วก็ยังมีตุ๊กตามังกรทองประดับฮวงจุ้ยอะค่ะ 251 บาท
ไม่ขึ้น อ่ะ แต่นี้มันคือลักษณะคล้ายแต่ประเด็นที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือความเป็นทอง
อืม
ได้บอกน้ำหนักทองชัดเจนไหม
ค่ะ
ได้บอกเปอร์เซ็นต์ทองชัดเจนไหม
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่ว่า แต่ความจริงสติต้องมานะ ถ้าทอง ราคา 18,000 ลดเหลือ 1,800 เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ